สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุด วันนี้นะครับก็ช่วงนี้ถือว่าใกล้ที่จะเข้าสู่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับ ในส่วนของราคามันสำปะหลังในรอบยาวช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างจะลงต่อเนื่องนะครับ แต่ระยะสั้นช่วงนี้ฝนตกมานะครับทำให้หลายโรงแป้งขาดมันนะครับราคายังคงยืนอยู่เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของราคามันที่ โรงแป้งรับซื้อวันนี้นะครับรวมทั้งในส่วนของสถานการณ์ ราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับซึ่งมีทิศทางที่จะลงอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของล้นไร่นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับสแกนไลน์แล้วก็สั่งซื้อนะครับจากไลน์ตรงนี้ ราคาลดลงได้ มากกว่าที่เห็นนี่นะครับสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้จากการสแกนไลน์สั่งนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามราคานะครับย้ำว่ามีราคาพิเศษให้แน่นอนสำหรับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี สเกษตรวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ราคาในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนิดนึงนะครับตรงนี้ข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย ล่าสุดราคาเริ่มที่จะต่ำลงมาเรื่อยๆใกล้ที่จะหลุดในส่วนของสิบหกบาทแล้วนะครับ ในส่วนของแป้งมันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาลงไปต่ำสุดอยู่ที่สิบหกบาทถึงสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ถือว่าราคาถอยลงอย่าง รวดเร็วนะครับ จากช่วงประมาณต้นปีสิบแปดบาทกว่าตอนนี้เหลือแค่สิบหกบาทแล้วก็มีแนวโน้มที่จะหลุดสิบหกบาทนะครับในส่วนของข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ แล้วก็หัวมันนะครับสองบาทสี่สิบถึงสามบาทสามสิบก็มีถอยลงมานะครับตรงนี้ราคาอ้างอิงจากโรงแป้งแถวจังหวัดนครราชสีมานะครับราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทสี่สิบถึงสามบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันเส้นก็ขยับลงเช่นเดียวกันนะครับเจ็ดบาทยี่สิบถึงเจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมถือว่าเป็นราคาขาลงนะครับในส่วนของ แป้งมันและก็มันสำปะหลังจริงๆในช่วงนี้ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ราคาถอยลงนะครับปกติเจ้านี้จะให้ราคาสูงนะครับตอนนี้ราคาหลุดลงมาจากสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับ อยู่ที่สิบเก้า สิบหกบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาในประเทศ ราคาส่งออกยังอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ราคาก็ใกล้จะหลุดสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับ ถอยลงมาเรื่อยๆจากสิบเจ็ดบาทสี่สิบเป็นสิบเจ็ดบาทยี่สิบจนณตอนนี้สิบเจ็ดบาทถ้วนนะครับ ราคาในประเทศแล้วก็ราคาส่งออกก็ถอยลงมาเช่นเดียวกันนะครับจากห้าร้อยสามสิบห้า เป็นห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เป็นห้าร้อยยี่สิบนะครับเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ราคาถือว่าถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของราคา แป้งนะครับของแต่ละพื้นที่ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ชลบุรีอยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าถึงสองบาทเจ็ดสิบห้านะครับราคาถอยลงมาประมาณสิบสตางค์นะครับ ระยองสองบาทห้าสิบห้าถึงสองบาทเจ็ดสิบห้าตรงนี้เป็นราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ฉะเชิงเทราสองบาทแปดสิบนะครับคงที่สระแก้วมีขยับขึ้นนะครับสองบาทหกสิบห้าถึงสองบาทแปดสิบนะครับ จันทบุรีสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นครราชสีมาอยู่ที่สองบาทสี่สิบถึงสามบาทสามสิบนะครับ กาฬสินธุ์สองบาทสามสิบถึงสองบาทหกสิบนะครับร้อยเอ็ดสองบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มหาสารคามสองบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมราคาขยับขึ้น ขอนแก่นนะครับสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อุดรธานีสองบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือในส่วนของราคาหัวมันสด ที่ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตมันผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับในขณะเดียวกันมันเส้นก็มีขยับลงนะครับชลบุรีเจ็ดบาทยี่สิบนะครับลงมายี่สิบตังค์ เนินหินเจ็ดบาทสิบห้านะครับ บางไทรเจ็ดบาทสิบห้าถึงเจ็ดบาทสี่สิบนะครับนครหลวงเจ็ดบาทยี่สิบนะครับท่าเรือเจ็ดบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับลพบุรีเจ็ดบาทสามสิบนะครับ ราคาเริ่มที่จะถอยลงมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ราคา หัวมันสดและก็มันเส้นนะครับมาดูข้อมูลโรงงานบ้างนะครับ ราคาอัปเดตในวันนี้นะครับราคาหน้าโรงแป้งนะครับโชคยืนยงนะครับขามทะเลสอโคราชนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยืนอยู่ที่สามบาทยี่สิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมชาวดีชาวดีสารนะครับกุมภาวาปีอุดร สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบห้านะครับแล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบนะครับ ธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับทรัพย์ใหญ่ชัยภูมินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสี่สิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบ สงวนวงโคราชนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้านะครับ แก่นเจริญกระนวลขอนแก่นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบห้า แก่นสิริพระยืนนะครับขอนแก่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบห้า ซี เค ศรีธาตุอุดรนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบห้านะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบ อินกรีดิออนสีคิ้วโคราชนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อินกรีดิออนกาฬสินธุ์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ชัยภูมิสตาร์ทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทหกสิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็แสงเพชรชัยภูมินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทห้าสิบ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทนะครับ ตรงจิตนะครับอำเภอ บำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทนะครับ สยามควอลิตี้สตาร์ทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เอี่ยมพัฒนาสตาร์ทบัวใหญ่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบนะครับนี่ก็บวกขึ้นมาปรับขึ้นมานะครับหลังจากที่ลงไปแรงนะครับเม่งเสงด่านขุนทดนะครับโคราช สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสี่สิบนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบ โชคชัยสตาร์ทนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบ ซี วาย Global กับเชิงสุรินทร์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบนะครับก็เป็นข้อมูล ในส่วนของราคาที่โรงแป้งรับซื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นในส่วนของราคา มันแว็กซี่นะครับ ที่จะรับซื้อในช่วงต้นเดือน ตุลาคมนี้จะรับซื้อเท่าไหร่นะครับในส่วนของ อินกรีเดียอนนะครับประเทศไทยนะครับมาดูว่าจะซื้อเท่าไหร่ ในส่วนของภาพรวมถือว่ามีการขยับลงค่อนข้างจะหลายพื้นที่นะครับ ตรงนี้ข้อมูล ที่น่าเป็นห่วงและก็น่าจับตามองก็คือในส่วนของข้อมูล แป้งมันสำปะหลังและก็มันเส้นที่ ราคาขยับลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลทำให้ในส่วนของราคาหัวมันสด ก็มีแนวโน้มที่จะถอยลงอย่างต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นข้อมูล อัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ แล้วก็สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับที่แชร์ข้อมูลและสอเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ